<laughs> นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับผมกาบินห้าห้ากันอีกรอบครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมา search ใน Google กันนะครับ อ่าท่านผู้ชมอาจจะงง search ใน Google search อะไร นั่นนะสิ ฮะนะ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะมี fan-made ของไรเดอร์แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะมีไรเดอร์บางตัวนะครับ ที่อ่าคนดูเนี่ยอยากให้ตัวนั้นมีร่างแบบนี้ ตัวนั้นมีร่างแบบนู้นแบบอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา search การทำการ search ร่างพวกนั้นกันนะครับ อย่างเช่นเอาตัวอย่างตัวแรกก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ Kamen Rider Soda Survive นะครับโอเคผมก็ไม่เคย search นะ ผมจะแบบจะผมวันนี้ผมจะมาลอง search ดู โอเคนะครับ Soda Survive Kamen Rider Soda Survive อ่า Kamen Rider Soda Survive โอเค เห็นไหมก็เห็นสีทองเยอะๆนะครับ แล้วก็เห็นโอจาเซอร์ไวด้วยนะครับ แต่น่าจะเป็นแบบของ fan-made อ๋อไม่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 ใช่ของ fan-made ของจริงนะครับ โอเค เอ้ย อันนี้เท่อันนี้เท่ ผมไม่ค่อย อันนี้น่า อันนี้ fan-made ปะ น่าจะ ก็ ก็คือแฟน แฟน fan-made นะครับ ซึ่ง <laughs> ซึ่งมี อ่า สัตว์ สัตว์ตัวเองนะครับ จะเป็นรถถังนะ <laughs> เอามาทางรถถังเลยอ่ะ เออ แล้วก็ส่วนตรง ตรงอาวุธนะครับ ก็จะเหมือนปืนจะใหญ่ขึ้นนะครับ เออไม่รู้นะครับไม่มันไม่รู้เขียนอธิบายอะไรบ้างนะ ผมก็อ่านอ่านไม่ออกนะครับ ซึ่งก็ เหมือนเพิ่มสีทองมานะครับ ตรงกลางก็จะมี อ่า ตอนแรกมันจะมีไอ้ตรงเนี้ย ตรงอกเนี่ย อันนึงใช่ไหมอันนี้มันก็เปลี่ยนเป็นสองอก <laughs> เห็นเป็นสองอันมันดูแปลกๆไง <laughs> อ่า แล้วก็ตรงหัวนะครับ จะมีทองแล้วก็เขาสีทองนะครับ รวมๆแล้วก็เท่นะ เอ่อ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งโอจาเนี่ยก็มีร่างสวายอยู่แล้ว เราไม่ต้อง search นะครับเราเพราะว่าร่างโอจาสวายเพิ่งออกมานะครับ แล้วเราก็คงข้ามไปพวกตัวของในริวคีเนาะเพราะว่า เอ่อก่อนหน้าริวคีมันก็ยังไม่มีร่างอะไรเป็นร่างแบบที่แบบตัวทุกตัวจะมีได้นะครับ งั้นเรามาไลอาก่อนเลยแล้วกันนะไลอาน่าจะเป็นไปได้ว่าจะมีมากที่สุดนะ มันก็ทำการ search ไลอาเซอร์ไว เฮ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะอ๋อแล้วก็มันมีการ์ดด้วยจ้ะมันชื่อว่าอะไร Exo Diver ซึ่งมันจะเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยงไลอาแบบเอ่อแบบสวายนะครับ ซึ่งก็ดูเท่นะแบบมันเหมือนมีเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เท่นะ น่าจะเปลี่ยนเป็นสีทองจะมีเหมือนเป็น ตรงเหมือนเป็นเหมือนเป็นผมอะ่ะเออแล้วก็ มันก็คือเป็นแบบเหมือนหางปลากระเบน หรือที่จิ้มปลากระเบน มันก็จะเป็นสีทองนะครับ ซึ่งเอ่อจะมีตาสีเขียวตรงข้างบนด้วยนะครับ อ่าอันนี้ยังเหมือนเดิม แล้วก็อ่าที่ใส่การ์ดนะครับ จะกลายเป็นเหมือนธนูแทนนะครับ ซึ่งจะใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่วนตลับการ์ดจะเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ เท่ว่ะอันนี้เท่เท่เท่ไลอาเท่ อ่ะไลอามีแล้วไก่ก็ต้องมีเนาะ เออ ให้ไลอามีคนเดียวมันก็ไม่แฟร์กับไก่เนาะสองคู่นี้ต้องมาด้วยกันนะครับ โอเคเท่าที่ผมเห็นนะ ไม่ไม่น่าดี ไม่น่าดีกว่าไลอา กับโซดา นี่มันอะไรเนี่ย <laughs> มันเป็นมันก็เหมือนเพิ่มหนามเพิ่มขึ้นให้ไลอ่าให้ไก่นะครับ ให้มันหนามแล้วก็เพิ่มสีทองอะไรอย่างนี้ แต่ผมไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่นะ ตรงกลางจะเป็นสีแดงซึ่งมันก็ไม่ดูเข้าเท่าไหร่อ่ะ ผมขอเช็คว่ามีอันอื่นไหมนะครับ อ่า อันเนี้ยอาจจะพอได้อยู่ เหมือนเป็นมีความบัฟขึ้น <laughs> มีความอ้วนขึ้นมาแบบชุดเกราะมาเพิ่มขึ้นเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะไข่เอ่อแล้วก็สีทองก็จะมีเยอะตามตัวนะครับ แล้วก็จะมีอาวุธเนี่ยจะเป็นค้อนเท่นะผมว่าอันเนี้ยใช้ได้ใช้ใช้ได้กว่า <laughs> โอเค โอเค ต่อไปซีเซอร์ <laughs> มันจะมีให้ซีเซอร์จริงๆเหรอ ถ้ามันมีนะ มันมันก็น่าจะมีแหละแต่ดีมีไม่ดีไม่รู้ <laughs> นี่มันอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรวะเนี่ย มันสับประหลาดอะไรวะเนี่ย แบบมันมันไม่รู้อะเคอร์บี้สีส้ม โอ้เจ็บคอ โอ้เหนื่อย อะไรวะเนี่ย มันขยับได้หรือเปล่ามันอ้วนจนมันขยับไม่ได้หรือเปล่า <laughs> อะไรวะเนี่ย อ๋อแต่ผมชอบสัตว์เลี้ยงนะ ผมชอบมันเหมือนกลายเป็นแมงป่องแทนนะ แต่มือก็เท่ขึ้นนะ ไม่รู้สีม่วงมันเกี่ยวอะไรกับซีมันเข้ามาในซีเซอร์ได้ไงแต่ว่าโอเคนะครับมาดูอันอื่นบ้าง อันนี้ก็โอเคนะครับ แต่ผมว่า <laughs> อันนี้แม่งหา โคตรโคตรเลยอะ <laughs> โอเค เอ่อ คนต่อไป ไทเกอร์ป่ะ มาตัวนี้ผมชอบไทเกอร์ เฮ้ย เฮ้ย เอาอันไหนก่อนดีอะเดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ยโคตร ถ้าเป็นไปได้นี่คือโคตรของโคตรเท่อะ <laughs> อันนี้ตรงกลางมันดูแปลกๆไปหน่อยนะ แต่ก็ work กว่าไอ้ <laughs> ซีเซอร์มาแก Emperor <laughs> เอ่อก็โอเคนะ ผมก็ไม่ว่าอะไรนะ ผมชอบสีตรงหัวนะ สีมันดูมีอะไรดีขึ้น แล้วก็อาวุธก็ผมว่าดีขึ้นนะ แต่ก็อาจจะดู ก็ ก็โอเคนะ หัวเด <laughs> หัวเดมันจะเพิ่มยังไงวะ อยากรู้ โอ้ เฮ้ย มันก็เท่นะ ยังไงไม่รู้อ่ะ คือมันแบบให้ไว้ประมาณมันจะมีตัวพูดตัวตัวร้ายผู้หญิงตัวหนึ่งในในเกคิเรนเจอร์ มาได้ไงไม่รู้ <laughs> มันจะเป็นก็เป็นเป็นกิ้งก่าอย่างเงี้ยแหละ เออ ผมว่าก็โอเคนะ เออ ทุกตัว ทุกตัวก็ดูโอเคนะ เอาจริงยกเว้นซีเซอร์ <laughs> ฟิล์ม
มันชื่อฟาร์มนะครับทุกคน มันชื่อฟาร์ม มันไม่ได้ชื่อฟิล์ม
ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ ดีสุดก็ อันนี้อ่ะ อันนี้ ผมว่าอันนี้มันดูเยอะเกินไปหน่อยอ่ะ เหมือนไม่ใช่ฟิล์มไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่ฟาร์ม ฟาร์มหรือฟิล์มกันแน่เนี่ย แต่อันเนี้ย อันนี้ก็โอเคนะ ผมว่าโอเคให้ความเป็นแบบเหมือนเป็นเจ้าหญิงมากขึ้น <laughs> อะไรประมาณนี้ มันเหลือตัวอะไร ริวกะกับโอดิน เอาริวกะก่อน ผมว่านะริวกะมันต้องเป็นเหมือนริวเคียแต่เป็นสีดำนั่นเนี่ย ใช่เลย คือใช่เลย <laughs> ริวคิสวาย้อมสีเลยอะโอดินนะครับ โอดิน นี่ดูไม่รู้เรื่องจริงๆอะ <laughs> อาบิส มันจะมีให้อาบิสหรือเปล่า น่าจะมีนะ นี่ เท่ เท่ อันนี้เท่ นี่ อันนี้ผมชอบ อันนี้ผมว่า อาจจะเป็นเพราะว่าสีของตัวนี้เป็นสีหลักช่องผม ใครไม่รู้นะครับนะแต่น่าจะรู้นะ ทุกเท็กซ์ที่ผมทำให้ตัวเองคือเป็นสีนี้หมด cyan นะครับ อ่า สีฟ้าอ่อนนั่นแหละ <laughs> ช่องโปรไฟล์ก็เป็นสีอ่า เป็นสีฟ้าอ่อนนะ ซึ่งอันนี้ผมชอบถือว่าเท่นะครับ เท่มาก อ่า ด้วยความว่าสีทองอาจจะกับสีฟ้าอ่อนอาจจะดูเข้าตาผมดีนะครับ ซึ่งผมว่าโอเคเลยนะครับ กับริวคิก็จบไปแล้วนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าพวกเรื่องไฟท์จะมีอะไรให้หรือเปล่านะ ไคสาบแบลสเตอร์ผม เหมือนไฟแบลสเตอร์แต่แค่เปลี่ยนเป็นไคสาได้ปะมันจะมีปะโอ้ my god นี่มันอะไรวะเนี่ย อ่า อันนี้ค่อยคุยกันได้นะ อันนี้ค่อยคุยได้ตัว อ่าส่วนเอ่อตัวมันอาจจะดูแปลกๆไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็เป็น figure ไง แต่ผมว่าสีเนี่ย color scheme ว่าดูใช้ได้นะ อาจจะดูเหมือนไฮไลท์ไป <laughs> เหมือน highlighter ไปหน่อยเดลต้า ผมว่าลองไฟให้หมดเลยตัวไฟฟ้ามีแต่ตัวเท่ๆ ผมต้องลองให้ได้ คืนคำยังทันไหม พวกตัวร้ายให้ห้ามทำให้เราผิดหวังเด็ดขาด ไคซากับเดลต้าพาเราผิดหวังไปแล้วโอ้ มันเหมือน ไฟ ผสมกับไซก้า มันจะแย่กว่าไซก้าเออแย่กว่าไซก้าไซก้าธรรมดาไม่เท่กว่าอีกอะ เหมือนอันนี้มันมันแบบลดส่วนประกอบเพิ่มแบบเหมือนมันเอามันสีมันเอาสีขาวออกหมดเลยอะ ออก้าล่ะ เหมือนตัวใน อาร์ วี อะ <laughs> อะไรสักตัว ถ้าผมเปลี่ยนเป็น Final Form นะ ออก้า Final Form ไม่มีอะไรให้เลย <laughs> ต่อไป Blade นะครับ ซึ่งก็จะมีพวกที่ไม่ใช้นะครับ อย่างเช่นกาเลน King Form กาเลน King Form Oh my god เท่แต่มันดูเป็นแบบ ดูเหมือนชินอะพวกชิน Kamen Rider อะชิน Kamen Rider กาเลน King Form ชื่อมันโคตรยาก <laughs> แต่จะให้เป็นแบบนี้มันก็ได้นะ แต่มันจะดูพลาสติกไปหน่อย <laughs> ยังไงไม่รู้อ่ะ ทาริส แจ็คฟอร์ม เอ่อ ก็ ไม่ได้แย่นะ แต่มันก็เหมือนดูแบบร่างที่มันไม่ควรจะมีอะไรเท่าไหร่อ่ะ เลนเกลแจ็คฟอร์มนะครับ โอ้ นวม <laughs> แบบโคตรถึกอ่ะ ดูโคตรถึกอ่ะ <laughs> King Form เลนเกล King Form อืออือ อ่า ต่อไปต่อไป ถ้าเป็น Blade แต่เป็น Queen Form <laughs> อันนี้ผมไม่มีตัวไหนไม่มีไม่อ่าไม่มีไม่มีตัวไหนมี Queen Form เลยนะ เพราะปกติ ร่างแจ็คกับคิงมันต้องใช้การ์ด Queen ด้วยใช่ไหม ถ้าเป็น Queen Form ล่ะ ไม่มี ไม่มีอะไรให้ <laughs> ไม่มีเลย มีแต่แจ็คกับคิงขึ้นมา Hyper Hyper อ่า The Bee Hyper Form นี่แหละผมสิ่งที่ผมรอคอย มาก อ่า ฮ่า อ่า เออเออ เออ นี่มันวอลคิลี่นะชัดเลยอะเหมือน The Beast เกาะวอลคิลี่อะแต่ผมว่ามันก็ดีกว่าอันก่อนนะ Drake Hyper Form
มาอะไรวะเนี่ย